สวัสดีครับท่านสมาชิก
เดี๋ยวเราแบ่งกันไปทำตามภารกิจของตัวเองที่ได้รับมอบหมายเอาไว้
อืม ได้เลย
เพื่อที่เราจะได้หนีออกจากยานลำนี้ให้เร็วที่สุด
พูดดีพูดดี
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วล่ะก็
แล้วไง เอายังอะ กดเริ่มเกมสักทีดิ มีอะไรจะพูดอีก
ไปแยกย้ายกัน
ก็แค่นั้นน่ะ
อืม
เอา
เอ้ากูเพิ่งเดินได้ห้าเก้านี่กดทำไมอ่ะ
เออผมแค่จะบอกว่า
ขเมตัมปรุสขเมตัมปรัส
อะไรของมึงเขมียวตำปูตำป้าทำไมต้องทำกับเราแบบนี้
แค่ OVERACT ฮึจงดูให้ดี จงดูข้าให้ดีๆนี่ปลอดภัยเยี่ยมไปเลย <laughs> บอกแล้วว่าพี่นะคนดีพี่นะบริสุทธิ์ <laughs>
เชื่อแล้วว่ามึงคนดีไปดีต่อในโลกหน้านะ
โอ้ยเออเออกูตาย
โอ้ย เฮ้ยต้องรีบทำภารกิจแล้ว ปื๊ดมันยังไม่ผ่านอีกปื๊ดเร็วไปเหรอเฮ้ยอะไรนักหนาวะแค่รูดบัตรแค่เนี้ยเออเร็วไปอีกเฮ้ย ช้าไป อืมอืมอืมเมื่อไหร่มึงจะได้อืมอืมอืม
ยืนอยู่คนเดียวกูรู้สึกเสียวๆยังไงก็ไม่รู้
ทำอะไรเหรอเพื่อนฝูง
ถ้าซ่อมไฟไงจะได้มองเห็นกันชัดๆ
อืมเยี่ยมไปเลยมองซ้ายมองขวาไม่มีใครปลอดภัยมึงเสร็จกูนะ
โอ้โห ชัดเลยมึงนี่เอง
โอ้โหคาถายังกับเป็นร่าง
คาตา จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้
เฮ้ย
อันที่เปิดก็ไปปิดอันที่กูปิดแล้วมึงก็ไปเปิดเอ้ยอันนั้นมันเปิดอยู่แล้วจะปิดทำไมวะเดี๋ยวดิ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าเอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหวันนี้ไฟมันจะติดไหมวันนี้
นี่
เรียบร้อยเท่านี้ไฟก็กลับมาสว่าง
ศพเจอศพ
ผมเจอศพสีดำนอนตายอยู่ อยู่ในห้องไฟมันเป็นการฆาตกรรมอันโหดเหี้ยมในห้องปิดตายผมขอถามคุณคุณสีเขียวคุณอยู่ไหน
เออเขาอยู่ห้องแอดมินซ่อมไฟอยู่คนเดียว
ไม่มีพยานหลักฐานอย่างนั้นสินะ
มองกูทำไมกูบริสุทธิ์
งั้นผมขอถามคุณ
เอ้าวกมากูได้ไงวะ
คุณอยู่ไหน
เออคือ แบบว่าผมอยู่ห้องพยาบาลอะ
<laughs> ห้องพยาบาลอย่างนั้นนะหรือตอนนี้ฆาตกรได้เผยไตออกมาหมดแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าห้องไฟกับห้องพยาบาลน่ะมันมีท่อ มันเชื่อมหากันได้ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วน่ะคนร้ายมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นมันก็คือ
เชื่อแล้วไงไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเลย
คุณนั่นแหละก็คือโปเกมอนเทรนเนอร์
อ่ะกูเหรอ ไปเลยปิกาจูเฮ้ย
คุณนั่นแหละก็คือมอยเจอไรเซอร์
เอาทาหน้าเนียนเลยเนี่ยเฮ้ย
คุณนั่นแหละก็คือโอเปอเรเตอร์
สวัสดีค่ะว่าไงคะเฮ้ย
คุณนั่นแหละ
เออ
Imposter
เฮ้ยอะไรวะ
ใช่เลยคุณนั่นแหละ Imposter
อะ เอากูเปล่ากูบริสุทธิ์ตบมุกให้มึงตั้งเยอะมึงทำกับกูงี้เลยเนี่ยละคุณ
กูจะผ่านมันได้วันนี้กูเอาการมันลูดจนตูดกูเปียกไปหมดแล้ว
อืมเอาละกูไปต่อสาย
ไฟดิกเออเออ
เอ้า เชื่อโดนเห็นซะละฮะ
เงอะคือกำลังอึ้งคือ
ดูมันงงๆนะกูไปลงท่อดีกว่า
ใช่ไม่ใช่กูต้องเข้ามาดูใกล้ๆเฮ้อโอ้โหชัดเจน
โอ้ โหแก
เฮ้ยคือเออปะปะปะเปล่าผมผมีผมเปล่าไม่ใช่
ไอ้คนร้ายไอ้คนไม่ด โอ้โหคาตาเลยศพอยู่ตรงหน้าเลยยังจะปฏิเสธอีกไอ้ทุเรศไอ้สันดาน
เงอเออเออคือ
สีเหลืองเป็น impostor เราเจอมันอยู่หน้าศพเลยตอนกำลังกินสดๆแล้วยังมีหน้ามาปฏิเสธอีกสันดานมากทุเรศไอ้สตรอเบอรี่ไอ้แหล่โหวตมาเลยทุกคนมันนั่นแหละเป็น
เออใช่ใช่ เปล่าเปล่าผมคือเออเออใช่เลยเออ เยี่ยม เยี่ยมต้อง แน่นอนแล้วเออคือแดงเป็นน่ะ ล้างไม่ดีอีกแล้ว
อืม ไม่มีใครอยู่ทางสะดวก <laughs> โล่งปลอดภัยฮึบชุบอืม <laughs> เฮ้ย ช่วย มันอยู่ในความมืด
อื
เออไอ้คนเลวเออ
มชัดเลย ขึ้นมาจากท่อเห็นเห็น
เออผมเปล่า
โดดท่อโชว์ซะด้วยใจกล้ามากเลยนะไอ้ทุเรศ
คือผม ผมลงไปซ่อมไฟในท่อ
ฮะ
เอ้า
คือแล้วพี่บอลนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวก็มาสงสัยติดโฆษณาอยู่อ่ะ
เออเออเออโทษทีมาละเออติดดูโฆษณายาวเลยอ่ะ
โอ้โหพี่ทำไมพี่ไม่ใช้ AirPay เล่า
เอ้าทำไมอ่ะสงสัย
ถ้าพี่ซื้อเกมผ่าน AirPay นะพี่ไม่ต้องไปติดโฆษณาด้วยสบาย
โอ้โอ้แบบนี้ก็มีเหรอโอ้ AirPay เหรอ
และตอนเนี้ยนะ AirPay มีแคมเปญให้เงินห้าสิบบาทแบบไม่ต้องเสียเงินก่อนด้วยกดรับเงินไปใช้ได้เลยนะ
เฮ้ยโอ้โหพูดจริงปะเนี่ยกดรับได้เลยเหรอ
เอาไปใช้จ่ายอะไรก็ได้ง่ายๆแค่ผูกบัญชี Google Play ถ้าพี่อยากจะแต่งตัวหรือมีสัตว์เลี้ยงเท่ๆแบบนี้นะ
มีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ
สวัสดีครับท่านสมาชิกมินิเดียครับ พี่ก็เติมผ่าน AirPay ได้นี่โหลดเลยโหลดเลยง่ายๆ
โอ้โห easy มากพวกมึง
เออ
easy แต่กูขี้เกียจแล้วกูไม่รูดแม่งแล้วไอ้สัตว์กลับบ้านดีกว่า <laughs> ชีวิตกูมันเศร้า อ่าไฟติดละชีวิตสดใสเหมือนเปิดไฟให้ประเทศ ไปต่อดีกว่าเจอเอออุ้ยอยู่ดีประตูก็ปิดเฮ้ยหรือหรือว่าล้างไม่ดีอีกแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้มันยังไม่อยู่ตรงนี้เลยนี่หว่ามันมาจากไหนวะอย่าบอกนะว่ามันโดดท่อมา
<laughs> จะไปไหน
อย่านะฆ่าคนในเกมมันก็บาปเหมือนกันนะ
เดี๋ยวโชว์มายากลให้ดูปุ๊บลงท่อ
โอ้โหชัดเจนเลยมันโดดท่อโชว์ด้วยโดดท่อซ้ายโดดท่อขวารวมกันเป็น
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นไง
double โดดท่อเปิดเปิดสิ
โอ้โหโดดท่อจนชินละอยากกินคนวะ <laughs> จะไปไหน
ฟึบ อย่านะอย่าอย่าชนะ นี่
เรียบร้อยหนึ่งศพ
ไอ้คนทรยศ อืมกูตายทุกตาเลยเซ็ง เออ
อ๋ออ๋อนี่เออพี่กดทำไมพี่
เดียมีอะไรจะสารภาพไหม
สารภาพอะไรนี่เพิ่งเริ่มเกมเองนะ
ไว้ใจไม่ได้
เอออะไรวะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
วันเนี้ยเดียเป็นมาทั้งวันละ
โอ้ยพี่ใครมันจะมาเป็นติดต่อกันหลายๆรอบแล้ว
เดี๋ยวรอบเนี้ยเดียก็เป็นอีกอะเชื่อดิ
ใช่ ผมเห็นด้วย
ไอ้คนเลว ไม่หรอกพี่รอบนี้ผมเป็นคนดีแล้วนะจริงๆกับตัวกับใจแล้วนะเดี๋ยวผมไปช่วยรูดการ์ดเลยก็ได้อะเชื่อเหอะ
อยากพิสูจน์ตัวเองว่าสั้น
อืมนะถือว่าเขาขอได้มา
ถ้าอยากพิสูจน์ตัวเองมากขนาดนั้นแล้วก็
อืมนะนะเนาะเนาะพิสูจน์หน่อยเนาะ
จัดไป
เออกูว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้
เรามาย้ำกันอีกสักนิดนึงนะครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากได้รับเงิน ห้าสิบ บาทฟรีจาก AirPlay นะครับผมแต่สำหรับ Android เท่านั้นนะครับผมก็ง่ายๆเลยโหลดแอป AirPlay มานะครับผมหลังจากนั้นก็ใส่เบอร์โทรศัพท์อะไรให้เรียบร้อยที่สำคัญนะฮะต้องยืนยันด้วยบัตรประชาชนด้วยนะครับหลังจากที่ลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยยืนยันตัวเองเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักของ AirPlay นั่นเองเราก็กดลิงก์ไปที่หน้ากิจกรรมของ AirPlay เลยนะครับผมเพื่อที่จะรับเงิน ห้าสิบ บาทสำหรับคนที่ลงทะเบียนครั้งแรกหรือสมัครครั้งแรกและยืนยันตัวตนนะครับผมก็กดผูกเข้ากับ Google Pay นะครับผมเราก็จะได้รับเงิน สิบห้า บาทไปเลยฟรีๆนั่นเองและอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องทำนะครับผมก็คือผูกเข้ากับบัญชีธนาคารนั่นเองหลังจากที่เราผูกกับบัญชีธนาคารของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะได้รับอีก สามสิบห้า บาทนั่นเองรวมแล้วเราก็จะได้รับเงิน ห้าสิบ บาทนะครับผมจาก AirPay ไปใช้กันฟรีๆเลยแต่ที่สำคัญนะครับผมเราจะต้องใช้ให้หมดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วันนั่นเองนะครับรู้อย่างนี้แล้วนะฮะก็อย่ารอช้าหยิบมือถือและโหลดแอป AirPay เพื่อที่จะไปรับเงินกันนะครับผมไปดูเบื้องหลังกัน
งั้นต่อไป ผมขอถาม คุณอยู่ไหน
ผมอยู่ห้องแอดมิน
พยาบาล
โอเค ผมไม่ได้เล่นเกมนี้
แตกเลย
ฆาตกรได้เผยไตออกมาแล้ว คุณรู้หรือเปล่าว่าห้องไฟกับห้องพยาบาล มันสามารถเชื่อมกันได้
เป็นคนอยากขำดิพี่ขำก่อน
มีดหักเลย
โอ้ เออ โอ้ สัตว์เลี้ยงเฮ้
ไม่เอา
อะ ทำไม
สัตว์เลี้ยง
เออสัตว์เลี้ยง
ไม่เอาแล้ว
ทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่ทำซีจีแล้ว
ไม่พี่ซื้อมาแล้วไง ก็ซื้อซื้อซื้อมา
อ่าแต่กล้องกล้องไม่ไม่ต้องแพนไปตรงนี้นะฮะ
ไม่ต้องแพน
แต่ว่าพี่บอลซื้อมาแล้ว
นี่เดี๋ยวเดินไปให้ดู
ไม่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 
สัตว์เลี้ยงผมนี่
<laughs>